สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Car World Review วันนี้เรามีรถ SUV ที่เป็นที่นิยมในตลาดและมีการพัฒนาต่อเนื่องมาตลอดหลายปีมาแนะนำกัน นั่นก็คือ Ford Everest ปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นรถอเนกประสงค์ที่มาพร้อมกับความสามารถในการลุยทุกเส้นทางและความสะดวกสบายในทุกการเดินทาง เราจะมาดูกันว่า Ford Everest รุ่นใหม่นี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างทั้งในด้านดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีที่ถูกพัฒนาให้ทันสมัยยิ่งขึ้น เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Ford Everest ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเอกลักษณ์ของรถ SUV ที่มีความแข็งแกร่งและดูบึกบึน ตัวรถถูกออกแบบให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น ไฟหน้าแบบเลดที่คมชัดและช่วยเพิ่มความปลอดภัยในทุกสภาพแสง กระจังหน้าขนาดใหญ่ถูกปรับปรุงให้ดูหรูหราและเข้ากับตัวรถได้เป็นอย่างดีล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ ลวดลายของตัวถังที่เรียบง่ายแต่แฝงด้วยความดุดันที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางในเมืองหรือการผจญภัยนอกถนน ภายในห้องโดยสาร Ford Everest ปี สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบให้มีความกว้างขวางและสะดวกสบายยิ่งขึ้น วัสดุที่ใช้ในการตกแต่งภายในเป็นหนังคุณภาพสูงเบาะนั่งทางด้านหน้าและด้านหลังถูกออกแบบมาเพื่อรองรับสรีระของผู้โดยสารได้อย่างดี นอกจากนี้ยังมีระบบปรับอุณหภูมิอัตโนมัติที่แยกการควบคุมได้ทั้งฝั่งคนขับและผู้โดยสาร ทำให้การเดินทางเป็นไปอย่างสบายไม่ว่าจะในสภาพอากาศร้อนหรือเย็น หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้การเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนและการใช้งาน Infotainment เป็นเรื่องง่ายนอกจากนี้ยังมีระบบเสียงระดับพรีเมียมที่ช่วยเพิ่มความเพลิดเพลินในการเดินทาง ในด้านสมรรถนะ Ford Everest ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบคู่ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรที่ให้กำลังสูงสุดถึง สองร้อยสิบสาม แรงม้าและแรงบิดสูงสุด ห้าร้อย นิวตันเมตร ทำให้การขับขี่มีความลื่นไหลและทรงพลัง เกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์เป็นไปอย่างราบรื่นและตอบสนองได้อย่างทันใจระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้สามารถลุยได้ทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นทางลูกรังทางลาดชันหรือเส้นทางในป่าเอเวอเรสต์คันนี้ก็สามารถลุยไปได้อย่างไม่มีปัญหา นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ที่ปรับได้หลายโหมด เพื่อให้เหมาะสมกับสภาพถนนที่คุณต้องการเผชิญ ในส่วนของเทคโนโลยีความปลอดภัย Ford Everest ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับระบบช่วยเหลือการขับขี่ขั้นสูงเช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบปรับได้และระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่ทำให้การจอดรถเป็นเรื่องง่ายขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบกล้องมองรอบคันและเซ็นเซอร์รอบทิศทางที่ช่วยให้ผู้ขับขี่มีความมั่นใจในการขับขี่และการจอดในพื้นที่แคบ สำหรับราคาของ Ford Everest ปี สองพันยี่สิบห้า ในประเทศไทยคาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาท ซึ่งราคานี้อาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์เสริมที่ลูกค้าเลือก ท่านที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมฟอร์ดใกล้บ้านท่านเพื่อรับข้อมูลล่าสุดและรายละเอียดโปรโมชั่นที่อาจมีในช่วงเวลานั้น สรุปแล้ว Ford Everest ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นรถ SUV ที่เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถที่มีสมรรถนะยอดเยี่ยมทั้งในและนอกถนน ความสะดวกสบายในการเดินทางและเทคโนโลยีที่ทันสมัยครบครัน จึงทำให้รถคันนี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการรถอเนกประสงค์ที่พร้อมลุยทุกสถานการณ์ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรีวิวจากช่อง Car's World Reviews อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดการรีวิวรถยนต์ใหม่ๆจากเรานะครับ